อ่ะเอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมชบอลนะครับกับเกม Poke Saga นะครับในคลิปนี้ผมจะมาซื้อป้ายนะครับป้ายการต่อสู้นะครับผมก็คือใช้เพชรซื้อนะไม่ได้เติมนะบอกไว้ก่อนไม่เติมหรอกบอกตรงใครจะไปเติมนะ470 บาทโคตรแพงนะครับผม คนดูบอกว่าประมาณหมื่นกว่าๆก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมเล่นมาเวล30แล้วเนาะนะครับผมก็มาซื้อแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว กิจกรรมใช้เพชรวันนี้เป็นอะไรอุ้ยได้ใบแม็กอุ้ย ใบแม็กยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ก็ไม่ได้ถึง 20,000 แล้วเนาะนะครับ โอเคไปเลยละกัน ก็ถือว่าได้อยู่นะ ทั้งหมด 13,900 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะคุ้มค่าแค่ไหน <laughs> ไปกดเลยเรียบร้อยสำเร็จนะครับผม หมดใช่ไหมไม่หมดในร้องไห้นะ มันน่าจะมีรับทีเดียวเนาะเงิน ได้เพชรขึ้นมา100ไม่ต้องนับก็ได้บ้างพวกเงินอ่ะโอเคใส่ชิป3อันใบแม็ก5แล้วก็ไอ้บัตรจับ โอเคอะไรสำคัญสำคัญนี่อันนี้คืออะไรวะ การ์ดคุณสมบัติคืออะไร แล้วก็เงินถังเงินใหญ่เหรียญแฟด โอเคนี่ ฟักทองโคมไฟโคมไฟฟักทอง เปิ๊บ ได้เพชรคือ150ใส่ชิป3อัน จริงๆเอาจริงก็น่าเติมนะถามว่าเติมไปคุ้มไหมคุ้มแต่ราคาแพงไป นะครับ โอ้อันนี้เป็นเหรียญไทโอนหินไทโอน เอิบหินสังเคราะห์นี่เอาไว้ทำอะไรวะคนดูจำไม่ได้แล้วลืมมันนะ อันนี้เป็นพรมเหรอได้ status เพิ่มขึ้นด้วย ไอเนี่ยเอาไว้ทำอะไรวะจำไม่ได้หรือว่าไม่เคยทำก็ไม่รู้นะเอามาได้มาอีก3เฮ้ยหีบอะไรอ่ะ หีบหนีไม่ต้องหัวนะ โอเค ได้เพชรขึ้นมาอีก200ไหนเหรียญแฟตให้น้อยจังเลยเฮ้ยหีบ2อันเลยว่ะ แล้วก็นะ300ใส่ชิป5อ้าว มันไม่ได้เวล100อ่ะ ปึ๊บ งงเมื่อกี้ไม่ได้เวล100เฉย ได้โคมไฟฟักทองมาอีก160ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เช็คก่อนมีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราเปิดของให้ดูด้วยแล้วกันเนาะนะครับว่าได้อะไรบ้างโคมไฟฟักทอง480อุ้ย เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะครับที่เหลือเก็บเพชรต่อนะครับผมโอเคใบมงใบแม็กได้มาสวยงาม เรียบร้อยโอเคเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าว่ากล่องมันมีอะไรเพราะว่าผมก็ไม่เคยเปิดนะเปิดเงินกันเลย เฮ้ยเก็บไว้กันดีกว่าเปิดไปด้านหนึ่ง กล่องไหนว่าเอ้ยเอากล่องอาวุธก่อน เพราะว่าเราดองของมาเพื่อจะไว้เปิด โอเคได้บวก5มา2อัน3อัน ถือโอเคอยู่ แล้วก็ กล่องไหนที่เราจะเปิดนี่มันได้อะไร บล็อกดาวธรรมดาทั่วไป คนดูต้องคอมเมนต์แล้วแหละเอาไว้ทำอะไรเพราะว่าผม ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับโอเคแล้วก็จะเปิดริบบิ้นให้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่า มันก็สำคัญนะริบบิ้นอ่ะบอกเลยแล้วก็จะเปิดนี้ด้วยไอ้ถุงก๊าซส้มเนี่ย ขอสีส้มโอ้ได้สีม่วงไม่เป็นไร ขอเปิดนี้ก่อนนะ78อัน ดองของไว้เปิดที่จริงจะไว้เปิดใน stream ลุยคนดูด้วยแหละแต่ว่าเปิดในคลิปแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream อากาศมันร้อนคนดูขอโทษด้วยจริงๆอยาก stream ผมอยาก stream มากผมสารภาพตรงๆอยาก stream มากแต่ไม่ไหวจริงๆอากาศไม่ไหวโอ้ยสีทองเยอะมากอากาศไม่ไหวจริงๆคนดูยอมนะครับผม แล้วก็ริบบิ้นครับมาลุ้นให้ผมเลยริบบิ้นกันดีกว่า ริบบิ้นปื๊ดได้ป่ะเฮ้ยเหมือนจะได้เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเหมือนจะได้ใช่ไหม ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะ เหมือนจะได้ ไม่ใช่โอเคต่อไปเป็นสีนี้11กล่อง ปึ๊บ โอเคไม่ได้อันนี้5กล่องสีทองต้องมีแล้ว1อันปึ๊บโอเค เข็มปีครับผมนะฮะ เดี๋ยวก่อนมีอะไรอีกให้เปิดไม่น่าจะมีแล้วมั้ง หมดแล้วหมดแล้วนะครับตอนนี้บอกไว้ก่อนเลจิกัสเกือบพร้อมทำแล้วคนดูนะครับขาดอย่างเดียวก็คือการบวกตรงเนี้ยให้ครบ25นอกนั้นหมดแล้วครับผมได้ครบแล้วร่างแฟดก็ครบแล้วครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เจอกันเนาะนะครับอย่าลืมกดไลค์เยอะด้วยโอเค แล้วก็ รูปภาพโปเกมอนครับผมนี่น่าจะได้มาเยอะอยู่เอามาเยอะเหรอ1อัน แล้วก็อุ้ยอันนี้เยอะเปิดใหม่3อันเลยแจม แจมครับอันนี้บวกดาวใช่ไหมเอ้ยนี่เปิดใหม่ด้วย4อัน แจมเอ้ยเปิดใหม่5อันสวยโอ้โคตรดวงดีอันนี้เพิ่มดาวครับผมแล้วก็บัตรมิตรภาพได้ status เพิ่มขึ้นครับผม โอ้ย defense 1% ถือโอเคเลยตั้ง 1% นะเยอะนะบอกไว้ก่อน ยิงไหมเอ้ยเซบี้ไม่หมดเหรออ๋อตรงนี้เพิ่มดาว4ดาวนี่ก็4ดาว สวยเลยแล้วก็อุ้ยอาซูนี่ไม่ค่อยเปิดเจอนะ ไม่เป็นไรเดโออันนี้เปิดใหม่สวยเปิดใหม่2อันสวย อันนี้เพิ่มดาว อันนี้เพิ่มดาวบัตรมิตรภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เพิ่มดาวโอเค บัตรมิตรภาพอันนี้บวก Special Defense ครับผม 1% โอเค โอเคโอเค นะครับก็ฟักทองขาดอีกประมาณ20นะครับผมโดยประมาณเนาะเดี๋ยวก็น่าจะรอวงล้อฟักทองมาแหละนะครับตอนนี้เพชรก็เหลือ 11,000ก็เท่ากับว่าเก็บเพชรอีก เอาจริงๆเก็บให้ได้สัก 30,000 ก็น่าจะโอเคนะคือ 20,000 แรกสเกอร์เลสปิกาจูน่าจะลูเกียแหละจริงๆ ถ้าทำลูเกียขนาดนี้นะคนดู ผมน่าจะได้ทำลูเกีย เพราะว่าปั้นมาเยอะมากเลยครับอยากจะทำลูเกียมากนะครับผมแล้วก็มีตัวที่อยากไทโออยู่นะก็คือ หนูฟ้าตัวนี้นะครับอยากถ่ายโอนทิ้งไปนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีโปเกมอนใหม่เนาะนะครับแต่ไม่แน่ใจนะบอกไว้ก่อนไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำอะไรก่อนนะครับเพราะว่าที่เล็งไว้อ่ะก็จะมีลูเกียแน่นอนแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็อยากจะทำนี่เหมือนกันนะแบ็คไวท์มาสเตอร์แต่ว่ามันก็ต้องใช้1,000ใช่ไหมอันนี้ยังไม่พอนะครับแต่ว่ากิจกรรมกว่ามันจะมาก็ต้องรอดูอีกทีเนอะแต่อีกใจนึงอยากได้เอนเต้ผีเหมือนกันนะเพราะว่าอยากเปลี่ยนทีมผีมากทีมผีตอนนี้หน้าตาเป็นงี้คนดูหน้าตาทีมผีเป็นงี้คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อยากได้เอนเต้เข้ามาแบบเสริมทัพเนาะนะครับแล้วก็ ดูก่อนเท่าไหร่แล้ว 2,800 จะแลกด้วยนะ ร่าง master นะครับของชื่ออะไรวะ เอนเต้ผีนะครับก็มันจะมาไม่รู้ว่ามันจะวนมาทันหรือเปล่าตอนนี้ขาดอีกประมาณ 2,000 อาตีสัก 2,000 ถ้วนอาตีสัก 2,000 แล้วกันเนาะสำหรับเซชิปนะครับถ้ามันพอเหมาะพอเจาะแล้วกิจกรรมมาพอดีก็คิดว่าจะเอาเอนเต้นะครับถ้าเอนเต้มาพอดีนะแต่ว่าถ้ามันไม่มาก็ต้องพิจารณาอีกทีว่าหน้างานตัวอะไรจะมานะครับแต่ว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะรีบ เก็บเวล25ให้ไว้สุดสำหรับเลจีกัสโนนะครับผมแล้วก็เซราล่าที่คาดว่าจะถึงเดือนพฤษภาก็อาจจะไม่ถึงนะครับคิดว่าเดือนหน้าก็น่าจะได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับเซราล่าเนาะนะครับก็น่าจะเกือบพร้อมๆกับเลปิกาจูเนี่ยนะครับผมก็ติดตามกันไว้เนาะนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับกดดิ่งไว้นะครับช่วงนี้ก็ถ้าไม่ได้ stream นะครับผมก็จะหาอะไรมาลงให้ดูเรื่อยๆเนาะนะครับก็อย่าหนีกันไปไหนนะครับผมนะฮะพยายามหาอะไรมาให้ดูนะก็เกมมัน5ปีนะมีอะไรทำทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Garena Moonlight Blade นะครับบ๊ายบาย